สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เฮาจะมาต่อจากคลิปตี้แล้วหื้อมันจบเนาะ เพราะมันนักเนาะ เฮาเลยเอาแบบสรุปแบบได้ใจ๋ความเหมือนกั๋นเนาะ ได้ใจ๋ความนะ ได้ใจ๋ความแบบว่าหื้อมันจบไปเหียนะ ไว้โอกาสหน้าก็มาเล่นใหม่นะ มีเยอะแยะตี้เฮาจะเล่นนะ เอาคำถามวันนี้ ฮะ เอา สวัสดีครับ มันจะมาทักมาอย่างต๋อนนี้เนี่ย เว้ย อ๋อ เจ๊านี่ฝนตกนะครับ ตกมานัก ตกหม้อ หม้อหัว มีฝน คำถามวันนี้ ถามว่า ผลไม้ชนิดไหน อร่อยสุด ผลไม้ชนิดไหนครับ อร่อยสุดครับ มะม่วง มะม่วง มะม่วงอร่อยสุดครับ มะม่วง มะม่วงครับ เอ้า มันได้ฮู้ไหม มันเปรี้ยวไง <laughs> เอ้า เรื่องผมจะเล่นไง ผมบอกไง เรื่องผมจะเล่น เออ เรื่องผมจะเล่นไง ลำไย ลำไยนี่ คือมันเถิงหน้ามันเตี้ย โอ้ย เอากี้ไม่ใค่หัวน่ะ มะป๊าว มะป๊าวฮู้ว่ามีในเนาะ ฮู้มีใน ปอฮู้มีน้ำ มันดีสุดไง ดีสุด ฮู้ว่ามันมีน้ำไง มะหลอด มะหลอดฮู้มันส้ม มะฝาง มะฝาง ฮู้ว่ามันมีกิ๋นละกั๋น เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ สูไปใค่หัวนะ มาใหม่ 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 อันนี้มาใหม่ มาใหม่ มาใหม่ มา ก็มาเล่นไปแล้วไงนะ มาใหม่อะ เอาสูบเล่นๆ เนี่ย เล่นต่อไง ต่อเลยไง ต่อแหละ เออ สูมาหนา ต้องเล่นเถอะ มันนอกบท นอกบท นอกบทเนี่ย เฮ้ย มา มา เอามา มา เอามา เข้ามา มาต้อง ภาษากลางฮ้องมาต้องนะ มาต้อง มาต้อง มาต้องเนาะ มาต้องเนี่ย ฮู้ว่ามันดีอยู่ตี้ว่า มันกลมๆ เนาะ มะไฟ มะไฟฮู้ว่ามันอยู่สูงเนาะ ทุเรียน ทุเรียนฮู้เหม็นเนาะ ทุเรียนเนาะ มะหนุน มะหนุนฮู้ว่ามันเป๋นหนามเนาะ มันมีดีตี้มันมีหนามเนาะ โอเคครับ โอ้ ว่าแบบนี้ไปบ่ได้เนี่ย เอามาก็ได้ เอามาก็ได้ เออ ตั้งหลักดี ตั้งหลักดี มา อันนี้ไปได้แน่นอน นี่เพิ่งไปได้เนี่ย เฮ้ย มาเจออย่างใหม่ๆ เนี่ย สูนะ สอบนี่เหลือเกินน่ะ ไปได้นี่ไปได้ เอา ถ้าว่าสูออกเองว่าเนี่ย อะไรนะ เออ แบบธรรมชาตินะ เอา แล้วแต่สูเต๊อะ เอา ไปได้ เอา ถึงไหนล่ะ แตงโม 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 ฮู้ว่ามันมีดีตี้กลม ลูกกลมๆ เนาะ บ่าแตงกวา บ่าแตงกวา ฮู้ว่ามันมีดีตี้อร่อย <laughs> คำตอบผมครับ ผลไม้ตี้ดีตี้สุดคือว่า ฮู้ว่ามันมีกลิ่นแล้วกั๋น ง่ายๆ เนาะ นั่นละ มันดีแต่เฮาฮู้ว่ามันมีกลิ่นไง ต่อไป คำถามต่อไป โต้ เอาว่าแบบนี้ไปบ่รอดสักคนดีกว่าเนี่ย เอาตั้งสติดี ไปหื้อรอด เอาใหม่วะ คำถามต่อไป กล้วยนี่ทำไมหยาดมันเยอะ กล้วยทำไมหยาดเยอะ เพราะมันเป๋นเครือ เออ ถูกต้อง ทำไมหยาดมันเยอะไง เพราะมันเป๋นลูกหัวปี๋ <laughs> เพราะมันเป๋นลูกท้ายปี๋ เพราะมันเป๋นลูกก๋างปี๋ ลูกมันเก็บถูกแล้ว ลูกเก็บถูกมา มันน้อยถูกแน่นอน ลูกนะ ว่าคือ ลูกมันสุก เออ ลูกมันสุก ลูกมันน่ากิ๋น เออ ลูกมันน่ากิ๋น กล้วยนี่ ผมบอกให้ว่า ทำไมเครือหยาดมันเยอะ เพราะมันเป๋นมีลูกน่ะ ลูกมันเอาผัวเหียหมด <laughs> มันเลยเครือหยาดเลยนัก <laughs> อย่าไปเจ๊เหี้ย อย่าไปเจ๊เหี้ย <laughs> เออ เนี่ยว่านะ ไปบ่รอดอะ ว่าแบบนี้นะ นั่งไก่หัวไก่หมดอะ เอาใหม่นะ ตั้งเตะ เอา ต่อไป คำถามต่อไป กล้วย กล้วยลูกไหนแก่ที่สุด ลูกป๋ายปี๋ ลูกก๋างปี๋ ลูกหัวปี๋ ลูกทั้งหมด กำตอบคือ กล้วยลูกไหนแก่สุดคือ ลูกติดนะครับ มันแก่แน่นอนลูกติดครับ เพราะมันแก่กว่าลูกหัวปี๋ก่อน <laughs> เดี๋ยว ตั้งสติดีๆ ตั้งสติ เอามาจบ เอามาผ่าน เอาใหม่ เอาใหม่ เออ โอเคครับ ต่อไป ต่อไป เสี้ยแบบไหน เสี้ยแบบไหนอะ ตี้น่ากลัวที่สุด เสื้อแบบไหนดี น่ากลัว เสื้อลายแบบลายฝี เสื้อลายฝี เสื้อลายขาว อ๋อ เสื้อลายต๊อแต๊ เสื้อสีเขียว โอเค เสื้อสีเขียวน่ากลัว เสื้อสีเหลือง เอ้า เสื้อเหลืองน่ากลัว เสื้อสีฟ้าก็น่ากลัว เอ้า เสื้อตี้น่ากลัวตี้สุดคือ คำตอบผมนะ เสื้อตี้น่ากลัวตี้สุด เสื้อตี้น่ากลัวตี้สุดนะ คือ เสื้อแบบตี้งูจงอางมันใส่นั่นน่ากลัว เฮ้ย เสื้อตี้งูจงอางมันใส่น่ะมันน่ากลัว โอเคครับ อันนี้คลิปนี้แค่นี้ครับ สงสัยไปบ่รอดครับ ไก่หัวกันเหลือเกินครับ หลุดแน่นอนเนี่ย ออกแอกอะ แล้วแต่นะ ถอดเสื้อหน่อย บ่ถอดเสื้อครับ ถ้าถอดเสื้อเสร็จปุ๊บ จะฮู้ว่ามีเสื้อใส่ครับ ทันทีครับ ตอนนี้ผมมีเสื้อใส่อยู่ครับ แล้วผมอยากจะมีเสื้อใส่ครับ ผมไม่อยากจะมีเสื้อใส่ครับ เฮาได้ฮู้ว่าเฮามีเสื้อใส่ครับผม แค่นี้ครับผม คลิปนี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ มารูปแบบใหม่ครับผม แค่นี้ครับผม